อ้าวขึ้นไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเซ่ ไปรอดไปห่มเลยนะ เอาไปด้านในเลยเข้าไปด้านในอ่า อายันโตโพธิยามูเลสกยานังนันดิวัตโนเอวังตวังวิชโย ชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสะพพุทธ อากาปโตปโม ทิสุนาคตังสุมังครังสุปาภัส สุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรม ธัมมังปทากินังปทากินังมโนกรรมปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตวานารปันตเต สากิเน อานันทโพนี้ในครั้งก่อนก็ เวลาที่ พระพุทธเจ้าเสด็จไปที่ใดครับก็ นางวิสาขาบาสิกาก็อยากจะให้พระพุทธเจ้าอยู่ประจำ แต่ทำยังไงก็บอกว่ามันมีอุเทสเกดี ที่จะเป็นตัวแทนของตถาคตเจ้าได้ก็จึงทำให้พระโมคคัลลานะ เหาะไปนะครับแล้วก็ได้ เอาจีวรขึงเอาเม็ดโพมาครับแล้วก็มา ปลูก แล้วก็ตั้งชื่อว่าอานันทโพครับเป็นประวัติตั้งแต่ ยาวนาน ฮะ ถวายแล้วถวายแล้วถวายแล้วโอเคแล้ว